สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาเด็กๆเข้ามารำวงกัน วันนี้เด็กเขามีแดนซ์นะ โอ้ สวยงามมาก โอ้ ดอกไม้สวยมาก You guys see the flower? ฮะ Nobody here yet. They do? Okay, okay. I just want flower. Wait, wait, I want flower first.
Yeah, one more there, one more on that side. Go ahead. Oh yeah, move the room. Yeah, sure. You move, yeah, okay, good. Okay, good. Okay, good. One, two, three.
What? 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 Take picture เหรอ เอ้า ไหนบอกว่าไปทัวร์ ไหนไปทัวร์ I we go tour.
Okay, ready, girls? We're gonna go downstairs quickly.
Come on, baby. They will take picture. Okay, it's fine. Come on, let go. Oh, no, no, not yet, not yet.
I can still play that music right there. I can play that.
That's a violin?
Okay, so that's
Wow. That's a very old, huh?
I can 100% C, no, A C A.
That's a violin, very old violin.
F F.
ว้าว กระเป๋าสวยมาก กระเป๋า อันนี้ 50 อันนี้ 150 โอ้ 150 แพงนะเนาะ นี่กระเป๋า กระเป๋า กระเป๋าแบกหลัง อันนี้แบกหลัง อันนี้ถือมือ น่ารัก น่ารัก คิ้วๆ Oh, you go downstairs? Okay, okay, wait, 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 wait. Hello. No. She said hi to you. Yeah, hi. <laughs> Here, this look. It's so pretty. Yeah, pretty. โอ้ มีชั้นสองด้วยนะคะ
You're all set. This is for you. So
และนี่ก็เป็นสินค้านะคะ ผ้าปักนะคะ หลากหลายลวดลายนะคะมีหลากหลายนะคะ มีทั้งผ้าปูโต๊ะนะคะผ้าปูที่นอนเนาะ บางครั้งเขาก็ยังมี ปลอกหมอนนะคะมีกระเป๋านะคะตามลวดลายต่างๆนะคะมีทั้งผลไม้นะคะวิถีชีวิตของคนม้งนะคะหรือว่ามีทั้งประวัติที่ ตอนที่สงครามเนาะแล้วก็คนม้งเขาข้าม แม่น้ำโขงมาประเทศไทยนะคะเขาก็จะมีทุกอย่างเลยนะคะมีทุกอย่างนะคะ มีทั้งศาสนานะคะ หลากหลายมากๆนะคะ คนอเมริกานะคะคนผิวขาวเขาจะชอบซื้อนะคะส่วนใหญ่แล้วนะคะจะชอบที่มันเป็น นั่ง ผ้าปูโต๊ะนะคะที่นั่งจิบกาแฟนะคะโต๊ะตัวเล็กๆนะคะ That's the baby, right? Wow. But do you scary? No? You fine? Oh, so it's a necklace. Oh, necklace look real. The necklace look real, baby. That one probably downstairs, baby. Mm. Yeah. ก็มีการแสดงเล็กๆน้อยๆจากเด็กๆด้วยนะคะ เป็นการแสดงที่ คิดค้นนะคะโดยคนม้งนะคะ ก็นะคะคนอเมริกาเหมือนเขาจะชอบนะเพราะมันเป็นของแปลกเนาะส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมีนะคะไม่ค่อยมีแบบนี้นะคะ ยิ่งโดยเฉพาะรถไอแลนด์แล้วหายากมากนะคะ และนี่นะคะก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งที่เพิ่งเข้ามานะคะ เขาก็มี ผ้าปูโต๊ะเหมือนกันนะคะ สวยงามมากนะคะประณีตมากๆเลยนะ เขาบอกว่าใช้มือนะคะใช้มือ นะในการปักนะคะ ดีเทลสุดๆเลยนะคะประณีต มากๆนะคะ สำหรับตัวเองแล้วไม่มีปัญญาหรอกทำไม่ได้หรอกนะคะ <laughs> เป็นคนที่แบบโอ้โห นะคะ รู้จักปักอยู่นะคะแต่ว่าไม่สามารถที่จะแบบประณีตได้ขนาดนี้นะคะ เห็นไหมคะผ้าปักตัวนี้นะคะประณีตสุดๆเลยนะคะ ต้องแบบโอ้โหทำหนังสือแต่ละตัวแต่ละตัวนะคะ แล้วก็อธิบายในแต่ละรูปด้วยนะคะเนี่ย นะสำหรับตัวเองแล้วไม่มีปัญญานะ มันเป็นวิถีชีวิตของคนม้งนะคะ ในการมีทั้งการล่าสัตว์นะมีทั้งการทำไร่ทำสวนนะ มีทุกอย่างเลยนะคะ สุดยอดมากๆนะคะ วันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะก็แค่พาทุกคนมา ชมนะคะ สินค้านะคะของคนม้งในสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็ ศูนย์วัฒนธรรมนะคะของคนอเมริกาใน รัฐโรดไอแลนด์ด้วยนะคะ โอเคนะคะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืม subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเลยนะคะที่คอยสนับสนุนและก็เป็นกำลังใจกันมาโดยตลอดด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนจงมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ